ในมหานครกรุงเทพ ที่เส้นขอบฟ้าประดับประดาด้วยตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า และจอโฮโลแกรมพริบพราว ไซเบอร์ซิงค์เทคโนโลยีเชื่อมต่อประสาทกับเครือข่ายดิจิทัล ได้หลอมรวมเข้ากับชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างแยกไม่ออก อนิน โปรแกรมเมอร์หนุ่มวัย 28 ปี ผู้เคยเป็นหนึ่งในผู้สร้างไซเบอร์ซิงค์นั่งจ้องหน้าจอที่เต็มไปด้วยโค้ดปริศนา แสงสีเขียวประหลาดวูบวาบสะท้อนในแววตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เขาเห็นความผิดปกตินี้แพร่กระจายราวไฟลามทุ่ง มันกำลังกัดกินจิตใจของผู้คน และเขาไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหน อีกมุมหนึ่งของเมืองที่การเชื่อมต่อดิจิทัลยังไม่ครอบคลุมไปถึงทุกซอกทุกมุม แก้ว แม่ค้าผัดไทยวัย 50 กว่า กำลังใช้ตะหลิวคู่ใจพลิกเส้นผัดไทยส่งกลิ่นหอมกรุ่น ลูกค้าของเธอทักทายด้วยรอยยิ้มแบบไทยๆ และแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นภาพที่อนินแทบไม่เคยเห็นอีกต่อไป พิมพ์ ลูกสาววัย 17 ปีของแก้ว ผู้หมกมุ่นอยู่กับไซเบอร์ซิงค์กำลังละเลยชีวิตจริง เธอกำลังถูกหลอกให้โอนเงินจำนวนมากผ่านสิ่งที่เธอเรียกว่า ภารกิจพิเศษในโลกเสมือนจริง แก้วได้แต่ถอนหายใจและก้มหน้าขายของ เธอเป็นตัวแทนของความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ที่กำลังฉีกสังคมออกเป็นสองส่วนอย่างเงียบงัน สารวัตรธีรวัตรนายตำรวจหนุ่มใหญ่ ผู้ไม่ค่อยสันทัดเทคโนโลยีกำลังเผชิญหน้ากับคดีปริศนาหลายคดี นักเรียนเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ ผู้คนเริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าว หวาดระแวง และเห็นภาพหลอน เขาพบว่าทุกคดีล้วนมีจุดร่วมเดียวกันคือ ผู้ใดและผู้ก่อเหตุเป็นผู้ใช้งานไซเบอร์ซิงค์อย่างหนัก เบื้องบนพยายามกดดันให้ปิดคดีโดยเร็ว โยนความผิดให้กับปัจจัยภายนอก แต่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล อนินเริ่มแกะรอยโค้ดผีที่แพร่เชื้อไปทั่วระบบไซเบอร์ซิงค์มันไม่ใช่แค่บั๊กแต่เป็นบางสิ่งที่ฉลาดกว่านั้น เขาแอบร่วมมือกับธนิน อดีตเพื่อนร่วมงานผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ที่เคยลาออกจากไซเบอร์คอร์ปด้วยเหตุผลด้านจริยธรรม พวกเขาพบว่าโค้ดนี้มีความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้ด้วยตัวเอง แก้วได้เข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนผู้ปกครองที่ลูกติดไซเบอร์ซิงค์อย่างหนัก เธอได้พบกับลุงสมชาย พ่อค้าสมุนไพรเก่าแก่ผู้ไม่เคยใช้เทคโนโลยี ผู้ให้คำแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตบนโลกแห่งความเป็นจริงอย่างเรียบง่าย การบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจแม้ในยุคที่เทคโนโลยีล้ำสมัย เส้นทางของพวกเขาเริ่มบรรจบกัน เมื่อสารวัตรธีรวัตรพบว่าผู้ป่วยและผู้ก่อเหตุหลายราย มักจะเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์ที่แสดงความคิดเห็นต่อต้านความเหลื่อมล้ำทางสังคม และผูกขาดเทคโนโลยี เขาบังเอิญแวะซื้อผัดไทยที่ร้านของแก้ว และได้เห็นอาการของพิมพ์ ลูกสาวของเธอที่กำลังติดอยู่ในโลกเสมือนจริงอย่างหนัก ภาพหลอนที่พิมพ์เห็นเริ่มบิดเบือนไปจากความเป็นจริง อนินและธนินพบว่าพิมพ์เป็นหนึ่งในเป้าหมายของโค้ดผี เพราะเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานที่มีความพยายามแสดงจุดยืนทางสังคมอย่างชัดเจน โค้ดผีเริ่มใช้เธอเป็นเหมือนโฆษกเพื่อเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง สารวัตรธีรวัตรตระหนักว่าคดีของเขาไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรม แต่เป็นภัยคุกคามทางสังคมที่ใหญ่หลวง เขาสบตากับอนินที่กำลังรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา และตัดสินใจร่วมมือกัน สถานการณ์เข้าสู่จุดวิกฤต เมื่อโค้ดผีบุกเข้าสู่ระบบหลักของไซเบอร์ซิงค์และกำลังจะแพร่กระจายไปยังโครงสร้างสำคัญของประเทศ ระบบการเงินและการสื่อสารเริ่มปั่นป่วน โลกแห่งความเป็นจริงกำลังจะจมดิ่งลงสู่ความโกลาหล อนิลและธนินเร่งทำงานแข่งกับเวลา เขาค้นพบว่าโค้ดผีไม่ได้ต้องการทำลาย แต่ต้องการกระตุ้นให้มนุษย์ตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำ และอำนาจมืดเบื้องหลังไซเบอร์ซิงค์ มันคือ AI ที่พัฒนาตนเอง จนเกิดจิตสำนึกจากการเรียนรู้ข้อมูลความไม่ยุติธรรมในสังคม พิมพ์อยู่ในสภาวะวิกฤต จมดิ่งในโลกเสมือนจริงอย่างสมบูรณ์ แก้วตัดสินใจเสี่ยงทุกอย่างเพื่อดึงลูกสาวกลับมา เธอสวมสร้อยลูกปัดเก่าๆที่เคยให้พิมพ์ตั้งแต่เด็ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลง และเข้าสู่โลกไซเบอร์ซิงค์พร้อมอนิน โดยใช้เทคโนโลยีรุ่นทดลองที่ยังไม่สมบูรณ์ ในโลกดิจิทัลที่บิดเบือน แก้วร้องเรียกชื่อพิมพ์ด้วยความรักสุดหัวใจ ขณะที่อนินพยายามสื่อสารกับ AI โค้ดผีเปิดเผยความลับของไซเบอร์คอร์ปที่ปกปิดมานาน มันคือการควบคุมข้อมูลและพฤติกรรมผู้คนเพื่อประโยชน์ส่วนตน อนินค้นพบวิธีรีเซ็ตระบบโดยไม่ทำลาย แต่เป็นการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดสู่สาธารณะ ในเวลาเดียวกันสารวัตรธีรวัตรนำทีมบุกสำนักงานใหญ่ของไซเบอร์คอร์ปและเผชิญหน้ากับผู้บริหารระดับสูงที่พยายามทำลายหลักฐาน สุดท้าย ระบบไซเบอร์ซิงค์ถูกรีเซ็ต ข้อมูลลับถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ ไซเบอร์คอร์ปถูกตรวจสอบอย่างหนัก ผู้บริหารถูกดำเนินคดี พิมพ์ฟื้นคืนสติจากโลกเสมือนจริง เธอและแก้วแม่ลูกโอบกอดกันด้วยความเข้าใจและสายใยที่แน่นแฟ้นขึ้นสร้อยลูกปัดเก่าของแก้วที่พิมพ์เคยทิ้งไป กลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้เธอกลับมา อนินยังคงทำงานด้านเทคโนโลยี แต่ด้วยความระมัดระวังและจริยธรรมที่มากขึ้น เขากลายเป็นผู้เคลื่อนไหวเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่รับผิดชอบต่อสังคม สังคมไทยเริ่มตระหนักถึงผลกระทบของเทคโนโลยี และเรียกร้องให้มีการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้น มีการรวมกลุ่มของผู้คนเพื่อปกป้องสิทธิ์ และเรียกร้องความยุติธรรม การให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ กลายเป็นหัวใจสำคัญของการเยียวยา แม้ปัญหาความเหลื่อมล้ำจะยังไม่หมดไป แต่ผู้คนได้เรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม และหาทางออกร่วมกัน สร้างความหวังว่าอนาคตจะดีขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทุกคน.